สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตีก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมหลังจากผ่านเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่กำลังก่อสร้างผ่านเขื่อนลำตะคองมาที่อาเนินภูเขานี่ว้าวทุกคนรถไฟมาพอดีเลยค่ะ ได้ภาพสวยๆงามๆไหมเนาะนะคะ ก็อาจจะเป็นภาพขยุกขยักบ้างนะก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านต้องหลบก้อนหินบางครั้งก็เหยียบก้อนหินปืดไปปืดมานะคะ ก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศโอ้ยวันนี้โชคดีนะคะ ได้เห็นรถไฟค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน ก็จุดนี้เนาะนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เนื่องจากก้อนหินมันก้อนใหญ่จริงๆนะคะว้าวภาพบรรยากาศรถไฟขบวนนะคะ วิ่งวินบนรางเลาะเลียบตามเขื่อนลำตะคองอีกฟากหนึ่งมองถึงทุ่งกังหันลมนะคะ ที่เขายายเที่ยงอีกอย่างหนึ่งก็เห็นเรียกว่าเส้นทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะคะ แล้วก็ถนนมิตรภาพกับบรรยากาศวิวสวยๆ จุดนี้พักผ่อนก่อนนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆมากเลยนะคะ ข้างล่างจะเห็นอ่าเรียกว่าเขื่อนลำตะคองนะคะ อันนั้นจะเป็นเส้นทางรถไฟขบวน ข้างบนก็จะเป็นทางเข้าสู่อุโมงค์ อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางก่อสร้างเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงก็แล้วกันเนาะ จุดที่เขื่อนลำตะคองนะคะ ก็เส้นทางเส้นนี้ไปถึงไหนตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตีก็สาวๆเดาๆเดาๆมานี่แหละค่ะ ไปถึงไหนก็ถึงกันไปถึงไหนไปสุดตรงไหนก็กลับตรงนั้นแหละค่ะ หรือว่าไปอีกนิดนึง ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันแล้วเราก็กลับนะคะ กลับไปหาทางเข้าอีกทางหนึ่งที่ตีบอกนั่นแหละค่ะ เผื่อมีพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่สนใจอยากจะมา อยากจะเอารถเก๋งมาอาจจะเอามาได้นะคะ เพราะว่าถ้าจะมาทางเส้นของตีมานี่ รถเก๋งอาจจะมาไม่ได้ เพราะบางจุดบางช่วงเนาะ ถนนจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอย่างฝนมันตก เนื่องจากตอนนั้นฝนมันตกเนาะ ที่ผ่านมาฝนมันตกก็อาการก่อสร้างของเพื่อนอาจจะใช้รถแบบวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ทางก็เลยมันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยอย่างนี้ค่ะเนาะ ถ้าจะมาตามเส้นทางรถไฟความเร็วสูงตรงที่เพื่อนใช้อ่าขนวัตถุหรือว่าอุปกรณ์ในการก่อสร้างนะคะ หรือว่าเส้นทางมาหาปูหาปลานั่นแหละค่ะเนาะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน อุ้ยวิวสวยมากนะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้มองเห็นไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง ไร่อ้อย วิวตรงที่เขื่อนลำตะคอง และก็ภูเขาหรือว่าอ่าเขายายเที่ยง ทุ่งกังหันลม แล้วก็ถนนมอเตอร์เวย์นะคะ หรือว่าเป็นถนนมิตรภาพด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ามีรถไฟมาช่วงนี้ยิ่งจะสวยและงดงามมากๆ เสียดายรถไฟไปแล้วนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ได้นิดนึงนะคะ ได้ภาพสวยๆงามๆฝากพี่ๆ เอฟ ซี นิดนึงแต่แต่ภาพก็เป็นขยุกขยิกแหละค่ะ เนื่องจากง้อนหินมันง้อนใหญ่เนาะ นั่นแหละค่ะ หลบง้อนหินด้วย บางครั้งหลบไม่ อ่าหมดก็เหยียบด้วยอย่างเงี้ย ปึดไปปึดมาเต้นกระดงกระเด้งนะคะ ทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ อาจจะเมาวินไปได้ก็มีนะคะ อุ้ยบอกได้เลยนะคะ มาจุดนี้วิวสวยมาก ใครที่อยากจะมาเล่นมาเที่ยวเสียอย่างเดียวคือไม่มีร่มให้อยู่นะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ ข้ามาเป็นบรรยากาศยามเย็นหรือว่าเป็นตอนเช้าๆนี่รอชมพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตีว่าจะสวยงามมากๆหรือยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละค่ะ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้แดดร้อนแล้วก็แดดแรงมากๆนะคะ ขนาดช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะคะ แดดบอกได้เลยว่าหัวจะแทบแตกนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านวันนี้แดดร้อนจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ อ่าเป็นผลกระทบนะคะ เมื่อกลับบ้านตอนเย็นก็กินยาพาราใส่เอาก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะ ก็คือลดเกล็ดคิงไปด้วย แล้วก็ลดไข้ไปด้วยอย่างนี้เนาะ ก็กันไว้นั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้เข้าสู่บรรยากาศอยู่ที่เขื่อนลำตะคองอีกฟากหนึ่งตีเองก็ไม่รู้เพิ่นเรียกว่าจุดนี้จุดไหนนะคะ อ่ามองหาผู้คนที่จะถามก็ไม่มีนะคะ ก็จุดนี้นะคะ รู้แค่ว่าข้างบนจะเป็นอุโมงค์นะคะ ข้างบนจะมีการขุดเจาะอุโมงค์ อ่า อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงเลยค่ะ รถไฟขบวนเพิ่นจะวิ่งอยู่ข้างล่างจะเป็นรางอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นรางเห็นไหมคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ มีน้องหมาด้วยนะ แถวนี้น่าจะมีบ้านคนอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นแคมป์ก่อสร้างของคนงานที่จะมาที่มาขุดเจาะอุโมงค์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือการเดานะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเนาะ เพราะว่า อาตีเองมาแบบสุ่มๆเดาๆเอานะคะ ตีเองก็ไม่มีข้อมูลอะไร รู้แค่ว่าพาพี่ๆ เอฟ ซี มาถึงก็แล้วกัน แค่นั้นละค่ะ เนาะ แต่ว่าใครจะมาเดี๋ยวตีจะหาทางมาอีกนะคะ เพราะว่าเพิ่นเท่าที่ตีถามเพิ่นว่ามีทางมาถึงจุดนี้อีก มีอีกทางหนึ่งจะเป็นทางลาดยางสะดวกสบายนะคะ ถ้ามาทางที่ตีมาก็ยังบอกแหละว่าเป็นทางค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย บางจุดก็ดี บางจุดก็อาจจะเป็นหลุมเป็นบวกอะไรลึกนะคะ แต่ว่ามาจุดนี้นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี เห็นกองดินนี้ไหม ตีเองก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเอามาทำอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นการเจาะออกมาจากอุโมงค์หรือเปล่า มากองไว้ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยวิวตรงนี้สวยมากๆนะคะ นะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นตรงที่เพิ่นขุดเจาะอุโมงค์หรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะ ก็เจาะภูเขาทั้งลูกจาก ฟากนี้ไปทะลุอีกฟากหนึ่งนะคะ ได้เห็นได้สัมผัสแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะในเทคโนโลยีในการ อ่าเครื่องมือที่ทำการ ก่อสร้างของเพิ่นนะคะ เครื่องมือที่เข้ามา ประกอบเข้าในการทำเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยบอกได้เลยว่า ใหญ่โตและอลังการมากนะคะ เทคโนโลยีนี้ล้ำสมัยสุดๆนะคะ โอ้ยเห็นแล้วก็เป็นตาสะออนวิวจุดนี้นะคะ เป็นวิวที่สวยมาก แถวนี้น่าจะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างมากกว่านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นตรงขุดเจาะอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะคะ ตรงนู้นนะคะ ทุกคนตรงที่ภูเขานะขุดเจาะภูเขาฟากนี้ยาวทะลุออกภูเขาอีกฟากหนึ่งแต่ว่าความยาวเท่าไหร่ตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รอจาก อ่าเพื่อนทำเสร็จก็ก็จะมีข้อมูลออกมาเนาะแล้วตีจะอัปเดตให้พี่ๆได้ท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ แต่ตอนนี้ตีไม่รู้เหมือนกันว่าตีอยู่ภาคส่วนไหนของอ่าเขื่อนลำตะคองแล้วนะคะนะคะโอ้ยนั่นแหละค่ะน่าจะเป็นตรงที่เพิ่นเจาะอุโมงค์นะคะทุกคนเนาะอันนี้คือน่าจะเป็นนะคะ น่าจะใช่ละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ครบชุดแล้วล่ะค่ะ ก็ไปเลย เดี๋ยวตอนนี้เรากลับกันก่อนดีกว่านะคะพี่ๆ เอฟ ซี ถ้าเข้าไปข้างในยิ่งไปยิ่งลึกยิ่งลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าอะค่ะ เดี๋ยวเรากลับออกมาถ่ายภาพข้างนอกขากลับบรรยากาศตอนขากลับให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันดีกว่า ว่าจะเป็นบรรยากาศอย่างไรเนาะอันนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟขบวนข้างบนก็จะเป็นอ่าโครงการแบบเรียกว่าก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็แล้วกันบวกกับภูเขาทั้งลูกเลยนะคะ ทุกคนยอมรับว่าคนไทยเพิ่นมี อ่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ สามารถสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงทะลุภูเขาได้นะคะ ยอมรับจริงๆว่าเก่งมากนะคะนี่แหละค่ะจากข้อมูลที่ตีได้มาเดี๋ยวตีจะขึ้นภาพให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะเนื่องจากตีเองก็ได้รับข้อมูลหรือว่าได้ข้อมูลมาจากการสอหาความรู้ก็แล้วกันสอหาเอาอยู่ที่ Google นะคะว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของไทยนะคะ ที่เพิ่นจะประกาศเริ่มอ่าไซต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตีให้ภาพดูนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน และนี่ก็คือแผนผังที่ตีได้มาจากกูไปค้นมาจาก Google ก็แล้วกันเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจะมีแต่ละสัญญาและมีแต่ละช่วงในการก่อสร้างนะคะ อย่าให้ตีอ่านภาษาไทยเลยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตีอ่านบางคำก็ออกบางคำก็ไม่ออกนะคะนั่นแหละค่ะก็ได้ภาพมาจาก Google เนาะก็ได้มาจากข้อมูลมาจากจุดนั้นนะคะตีเองก็หามาได้แค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆทุกท่านแต่ว่าวันนี้เน้นถ่ายวิวและบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันดีกว่าเนาะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้คือถ่ายภาพขากลับนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นละค่ะคึกๆคักๆนะคะก้อนหินมันก้อนใหญ่นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านและคำพูดคำเว้าคำจาภาษาก็คือไทยผสมลาวนะคะลาวแคแรดไทยไทยแคแรดลาวแบบนี้ละค่ะใครที่อ่าพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามตีได้นะคะ ตีจะเป็นธรรมชาติของตีแบบนี้นะคะ จะพูดไทยผสมลาวและลาวผสมไทยแบบนี้ ความหมายอาจจะผิดพลาดหรือว่าผิดเพี้ยนจากภาษาไทยนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยด้วยนะคะ หรือคำเว้าคำจานะคะ อ่า ตรงไหนที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรก็สามารถคอมเมนต์ติเตียนนะคะ ตีจะ พยายามปรับปรุงและแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ พี่ เอฟ ซี ท่านนี้แหละค่ะบรรยากาศรถที่มานะก็น่าจะเป็นรถคนงาน แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นรถขนหาปูหาปลา บางครั้งก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวเข้ามาสัมผัสกับภาพบรรยากาศ และไม่ใช่มีแค่ตีนะที่มาถ่ายภาพ ก็ยังมีหลายช่องหลายเพจนะคะ วันนี้เจอคนขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาทำเพจอยู่นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ใช่มีแค่ตีนะคะ ที่เข้ามาถึงมีหลายเพจเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายูทูบเบอร์นี่ตีไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอารถเข้ามาถึงที่นี่หรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ตีจะเห็นเพื่อนรีวิวทางเส้นทางจะนั่งรถไฟ อ่า เขาเรียกว่ารถไฟขบวนถ่ายภาพมากกว่าเนาะ แต่สำหรับตีตีพูดตามตรงนะ รถไฟขบวนอยู่ที่เมืองไทยตียังไม่เคยนั่งนะคะ นี่ภาพบรรยากาศจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นวิวที่ว่าเขายายเที่ยงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า บรรยากาศเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่กำลังทำการก่อสร้างกันอยู่นะคะ สรุปไปมาแล้วตีแนะนำให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูมาชมมาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ จะได้ อ่า เขาเรียกว่ายังไง จะได้รู้นะคะ เพราะว่าตีเองบอกได้เลยว่าตีไม่มีข้อมูลอะไรเลย ตีไปหาค้นคว้าหาข้อมูลตีก็ไม่รู้ว่าตีจะไปค้นคว้าแหล่งที่มาอย่างไรนะคะ ภาษาไทยอะบางครั้งตีบางคำตีก็อ่านออกบางคำตีก็ยังอ่านไม่ออกนะ ถึงตีอยู่ประเทศไทยหรืออยู่เมืองไทยนาน ตีก็บอกตามตรงอะตีไม่ได้เรียนภาษาไทย ตีก็ค่อยแบบเป็นยังไงอะ ค่อยๆเรียนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปอ่านคำศัพท์ใช้ความจำเป็นหลักมากกว่านะคะ นั่นแหละค่ะ คำศัพท์ไหนที่ตีอ่านแล้วบางครั้งก็ผิดพลาดไปนะคะ แม้กระทั่งตัวเลขเนาะ ตีเองก็คิด อ่า ขอโทษขออภัยนำพี่ๆ เอฟ ซี จริงๆนะคะ นี่คือจากใจเลยนะคะ อ่า โครงการก่อสร้างอยู่ที่ อ่า โคราชที่ว่าอุโมงค์เนาะ ตีไปอ่าน อ่า ตัวเลขผิดนะคะ ตีขออภัยจริงๆนะคะ อันนี้ อ่า ตีเองยอมรับผิดเลย ไม่มีคำแก้ตัวอะไรเลยนะคะ ตีเองก็ ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงให้ถูกเนาะ นั่นแหละ เพราะ เพราะว่ามีจุดน่ะ แต่ แต่ก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้คำแนะนำและก็เขียนมาใต้คลิปให้ตีอธิบายให้ถูก ตีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ้าว ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นธุงทำไมสีมีสีเขียวกับสีอะไรเรียกว่าอะไร สีเขียวกับสีแดงหรือเปล่าเนาะ อ่า อันนั้นคือธุงอะไรอะ มีธุงสีเขียวกับสีแดงตีเองก็ไม่รู้ความหมายนะว่าคือธุงอะไรนะ ปักอยู่บนต้นไม้อะค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านทุกคนเห็นไหมเนาะ อันนั้น อ่า ถ้า ถ้าตีจำไม่ผิดนะ ธุงสีแดงน่าจะเป็นธุงของ ของจีนหรือเปล่า อันนี้ตีไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พี่พี เอฟ ซี คนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะ มีธุงสีเขียวกับธุงสีแดงเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ ปักอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นเสา อันนี้ตรงนี้จะเป็นเสาไม่สูงนะ เขาเรียกว่าเสาค่อนข้างที่จะเตี้ยหน่อย <laughs> จะใช้คำศัพท์ยังไง อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นเขต เขาเรียกว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงผ่าน อ่า เขื่อนลำตะคองน่าจะ โอเคนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่นี่ค่ะ เส้นทางรถไฟความ